งานประเพณีบุญบั้งไฟที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดคลาคล่ำไปด้วยฝูงชนที่หลั่งไหลเข้ามาชมความยิ่งใหญ่ของการแข่งขัน การจุดบั้งไฟที่ชาวบ้านได้ทำขึ้น นอกจากจะเป็นอำเภอที่มีการจุดบั้งไฟมากที่สุดในภาคอีสานแล้วอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้บรรยากาศดูคึกคักกว่าปีก่อนๆเพราะมีผู้สมัครหน้าใหม่ได้นำบั้งไฟมาลงแข่งขันเพิ่มขึ้นนับร้อยราย ส่งผลให้มีกองเชียร์หนาแน่นกว่าทุกๆปี ผู้คนกว่า สามหมื่น คนที่มาชมการแข่งขัน ต่างจับจ้องสายตาไปยังบั้งไฟแต่ละบั้งที่รอเวลาพุ่งทะยานออกจากฐานขึ้นสู่ท้องฟ้า บั้งไฟหลายสิบบั้งถูกจุดขึ้นฟ้าอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ผู้เข้าแข่งขันได้นำบั้งไฟที่เตรียมไว้มาทำการจุดในรอบต่อไป ช่างภาพของเราได้บันทึกภาพเหตุการณ์บั้งไฟระเบิดนี้ไว้ได้ทันครับ
พอเหตุการณ์ระเบิด บั้งแรกนะ เราก็เตือนประชาชนซึ่งประชาชนในวันนั้น ไปมุงดูไปยืนดูยืนยืนชมดูใต้ฐานนะ จำนวนมากเลย ขนาดเชือกเรากั้นไว้ นะก็ยังเอาออก
การจุดบั้งไฟยังคงดำเนินต่อไปโดยที่ผู้ชมหลายร้อยคนยังคงยืนปักหลักชมอยู่ใกล้บริเวณฐานจุดโดยไม่เกรงกลัวอันตรายที่จะเกิดตามมา
ก่อนที่ จะจุดโฆษกก็ประชาสัมพันธ์ให้ ผู้คนที่ไปมุงดูนะฮะที่ที่ไปดูนะให้ขยับออกมา แต่พอจุดขึ้นไปบั้งไฟระเบิดก็ คนผู้คนเยอะขนาดนี้ก็ไม่รู้จะ วิ่งไปทางไหนวิ่งไปทางไหนก็ เจอคนก็ไม่สามารถที่จะหลบหนีได้ก็มี โดนไฟลวกหน่วยปฐมพยาบาลของเราก็อยู่ใกล้ๆกองอำนวยการก็อยู่ใกล้ฐานนั่นแหละก็รีบเข้าไป ช่วยมาปฐมพยาบาลนะฮะถ้ารายหนักหน่อยก็จะส่งที่โรงพยาบาลพนมไพรนะฮะ
แม้ว่าจำนวนผู้บาดเจ็บจะมากขึ้น แต่ก็ไม่ได้ทำให้บรรดากองเชียร์หลบหนีอันตรายไปอยู่ที่อื่น บั้งไฟหลายลูกที่ระเบิดขึ้นกลางอากาศ หลังจากที่ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าได้ไม่นาน ได้ทิ้งชิ้นส่วนให้ลอยดิ่งลงมาที่เดิม เช่นเดียวกับภาพนี้เราสามารถบันทึกภาพการระเบิดของบั้งไฟไว้ได้อย่างต่อเนื่อง
ครับนี่เป็นประเพณีของบั้งไฟของพี่น้องชาวอำเภอพนมไพรเมืองแสนลานช้างต้นยางใหญ่สายขี้ลิง
ชิ้นส่วนของบั้งไฟที่กำลังร่วงลงมาสร้างความหวาดเสียวให้กับผู้ที่รอชมอยู่ด้านล่าง ไม่นานนักบั้งไฟก็ตกลงมาสู่บริเวณพื้นที่โล่งกลางทุ่งนาโดยที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหลังจากที่หลายคนต้องรอลุ้นกันอยู่นานทีเดียวครับ แน่นอนว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่มาจากบั้งไฟที่ทำไม่ได้มาตรฐานชิ้นส่วนที่แตกกระจายคือสาเหตุหลักที่ทำให้ผู้ชมได้รับบาดเจ็บ โดยเฉพาะชายคนนี้ต้องกลายเป็นคนพิการสูญเสียดวงตาข้างซ้ายจากบั้งไฟที่พุ่งผิดวิถี
ไม่ไปได้ยังดีนะนะครับถ้าใคร ก็นั่งอยู่นั่งอยู่เฉยๆแล้วก็มอง ก็เหมือนกับผมพูดที่แรกแหละผมมองซ้ายมองขวามองเหมือนเพื่อนทั้งสองคนน่ะฟุบอยู่
ครับ
ก็รู้ว่าถูกไฟแล้วล่ะคนมันร้องเต็มไปหมด
ครับ
ตอนนั้นผมก็อยู่ในเหตุการณ์พอดีนะฮะ ก็มองมองดูก็คงจะ โดนโดนแน่ๆฮะเพราะว่าเห็นไปโดนเต็นท์ข้างๆนะฮะก็คิดว่าน่าจะมีผู้บาดเจ็บ
แม้ว่าจะเป็นประเพณีของชาวอีสานที่สืบทอดกันมายาวนาน แต่ก็ต้องขอฝากเตือนไปยังผู้ชมว่าการจุดบั้งไฟควรคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยการยืนชมให้ห่างจากฐานจุดบั้งไฟ มิเช่นนั้นคุณก็อาจจะกลายเป็นหนึ่งในผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตอย่างผู้โชคร้ายในปีนี้ครับ
ปกติแล้วช่างที่ทำใหม่ๆนี่จะเครื่องมืออะไรต่างๆจะไม่พร้อมทุกอย่างครับ เพราะว่ามัน เครื่องอัดเครื่องอะไรต่างๆนี่จะไม่ จะไม่มีครับอาศัยอัดกับเขาแล้วก็ ทำแล้วได้ ถึงขอให้ได้เป็นตัวบั้งไฟก็เอาไปจุดครับมันงานงานพนมไพรนี่เป็นงานใหญ่ถ้าบั้งไฟไม่ได้มาตรฐานยาวเข้าไปจุดเราต้องเตือนกันตลอดครับ
คือทางเราก็ไม่คาดคิดนะครับว่าจะเป็นแบบนี้คือทุกๆปีนี่ไม่เคยมีเรื่องเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเลย นะบั้งไฟก็ขึ้นไปดีๆไม่ ระเบิดนี่ น้อยมากร้อยบั้งระเบิดอยู่บั้งเดียวแต่ปีนี้ รู้สึกว่าระเบิดเยอะ ก็ไม่ทราบสาเหตุว่าเป็นเพราะอะไรแต่ในความคิดส่วนตัวของผมนี่ คิดว่า น่าจะเป็นความผิดพลาดของช่าง นะครับคือช่างรับบั้งไฟมาจำนวนมาก ทำไม่พิถีพิถันเท่าไหร่ นะฮะ คือบางบั้ง อาจจะทำมีข้อผิดพลาดบ้างนิดหน่อยนะครับก็ ทำให้เกิดระเบิดนะ